สกุลชักเปลาเดฟกเฟก เดสเตย์ฟมิสเตอร์ ทุกคนก็สวัสดีเออ ก็สวัสดีทุกคนด้วยวันนี้ผมพีท อันนี้นะครับเราก็ นี่ก็คือ part สุดท้ายของเกมนี้ครับเออของแอกออนไดโนเสาร์นะครับ <laughs> ซึ่งวันนี้นะครับ เราจะ รีวิว ไดโนเสาร์ทุกตัวกันอีกเช่นเคย ใช่เราจะรีวิวไดโนเสาร์กันอีกเช่นเคยซึ่งถามว่ากูจะรีวิวเหี้ยอะไรนักหนาเออกูว่าเหมือนกันเดี๋ยว มาทุกคนเราขอกินกันเลย รอสักครู่ รอสักครู่ปาไปห้าชั่วโมงนะครับ ช้าช้า โอเค มา โถซึ่ง อันสุดท้ายนะครับ เราจะไปดูโมซาซอก่อนนะ ปรับให้เช้านะ ปรับให้ฝนปรับให้ฝนไม่ตกนะ ไหนดูโมซาซอของเราสิ อยู่ไหน ถ่ายปกคลิปด้วย ถ่ายปกคลิปครับ มาเราแบบอันนั้นต่อดีกว่า เรามารีวิวตัวนี้เลย เงียบ ถามว่าทำไมต้นไม้แบบมันเป็นงี้นะ ถามไอ้ไดโนเสาร์ดูไดโนเสาร์มันเป็นคนทำนะทุกคน นี่ โอ้โห โหแบบ มันแม่ครับไงก็ไม่รู้ มันแม่ครับเวอร์ชันเก่าอะ จริงจริงจริงเหมือนแม่ครับเวอร์ชันเก่าอะ <laughs> เออ จริงจริงเหมือนแม่ครับเวอร์ชันเก่าเลยอะ ขอลบของไปในตัวก่อน ซึ่งมีอ่ะมีอีกหลายอันนะที่เรายังไม่รู้นะว่าเอ้า อีกหลายอันนะที่เรายังไม่รู้ว่ามันทำไงนะ ไหนมาลองดูตัวแรกสิตัวแรกคือตัวอะไรลองลองตัวสุดท้ายไปยันตัว นั่นเลย ผมอยู่บ้านคนเดียวนะทุกคนแล้วก็ฝนตกด้วย ใช่ฝนตกด้วย ตัวแรกครับเป็นตัวอะไรอ่ะ ไม่รู้ขอทับคิวก่อนแหละ ครับ T I S E จะมาเป็นอันนี้ เอือ ตัวนี้นะครับเป็นตัวอะไรครับเนี่ย ตัวนี้โอ้โห แบบ ไอ้ก้อนนี้นะครับ มีดาวเสาร์เยอะจริงๆนะครับ แล้วก็ผมไม่รู้ด้วยว่าผมจะจะผมจะ สร้างทุกตัวครบเมื่อไหร่นะ นี่โอ้โหเนี่ยสไปโนตอนแรกกะจะทำอีกนะ แต่เลย เดี๋ยวทับ K I N S E ผมว่าไปตรงอื่นดีกว่านะแถวนี้มันแหลก โอ้แหลกจริง ตัวนี้แล้วใช่ไหม มันก็ต้องเป็นตัวนี้ละ เป็น เอส ซี เป็นตัวอะไรไม่รู้ เป็นเครื่อง เป็นกาลามีมัส ใช่ทุกคนมันคือกาลามีมัส ตัวเดียวกัน อ๋อเข้าใจแล้ว ต่อไปต้องเป็นตัวพวกนี้สินะ อืมแบบอ๋อ กดผิดกดผิด แป๊บนะครับ ทุกเคน แป๊บในที่เคน มา อีกรอบ หมามันเห่าทุกคนเราเสียงมันเข้า ตัวหนึ่ง โอ้โหตัวนี้ โอ้โหสัตว์ไดโนเสาร์กินพืช นี้อ๋อ ไม่ใช่อ๋อ อะไรไม่รู้ ตัวนี้ ตัวนี้ พยายามให้มันไปไกลๆก่อน แถวบ้านเรานี่ มีอะไรเต็มเลยอะ ชึบ เครื่องที่บ้านเราก็มีนะเนี่ย เครื่องเนี้ย ไข่สีเขียว สีเขียวใช่ไหมก็ต้อง สีแดง สีน้ำเงินสี เฮ้อขี้เกียจพูด นี่เราก็ต้องอันนี้ต่อ ตัวนี้แบบยังไม่เคยเลี้ยงเลยนะเนี่ยไอ้เจ้าไดโนเสาร์ ตัวนี้อ่ะไดเมโทดอล อ๋อแตกแล้ว เท้าคิวก่อน P I S E โอเค อันเนี้ย ตัวกินพืช เมโทดอน เอาเราเราเอากลับกันนี่ว่ะ อ๋อ ตัวนก หัวตั้งค่าใหม่ดิมันเป็นอะไรเนี่ย เพิ่มขนาด ลายบล็อกเราไม่สั่น โอเค ตัวนกแล้วนะ เดี๋ยวทำไมกูตูทิ้งไม่ได้เนี่ย เจ้าไข่นี้แล้วนะ ไข่เจ้าตัวนี้แล้ว ก็ต้องเป็นตัวนี้ต่อ ตัวนี้ นี้ ตัวนี้ ตัวนี้ ถ้าผมรีวิวไม่หมดก็ขออภัยกันนะ ที่นี้ด้วยเลยและแกน ตัวไก่ ตัวไอตัวนั้นที่ขี่ได้ ตัวไก่ยักษ์ ตัวอะไรก็ไม่รู้ กีก้าใช่ไหมกีก้ามันคือกีก้า ตัวอะไรก็ไม่รู้ นกยักษ์ ทีเล็ก ทีเล็กเราดูได้ง่ายมากเลยนะ เห็นไหม ซึ่งถามว่าทำไมผมเล่นในตอนนี้ไม่เคยเลี้ยง ดีซีเดอะทีเล็ก ผมไม่ค่อยชอบเลี้ยงแบบสัตว์กินเนื้อนะทุกคน สุดท้ายเธอไปกับเขา เอาเอาเย่ เย่ นกกลับบ้านเราเราเคยมีนี่หว่าไอ้นก นกตัวยักษ์ตัวนั้นอะ เออ ผมผมจะรอดูนะว่าถ้า เรามีโอกาสเล่นในกรนี้อีกเราก็จะกลับมาเล่นนะ ครับ ขานูเนี่ยไอเล็บยาวไอเล็บยาว กัดแรงมาก ตีแรงสิกัดอะไร ตัวนี้เราเคยเจอ แต่ว่าเรามีไอ้นกตัวนี้ ฉันจำได้แม่นเลย ตอนที่ผมเล่นในตอนนี้สมัยก่อนนะตอนที่ ตอนนั้นอะ คือแบบ ไม่รู้จะพูดไงคือแบบอะไรรู้ไหม คือแบบกูเลี้ยงไดโนเสาร์เยอะมากแล้วตั้งชื่อมัวซั่ว แรปเตอร์ ไอตัวอะไรก็ไม่รู้เนี่ย อ่าเป็นพาราซอพาราเซอร์หรือวะ ตัวอะไรไม่แน่ใจตัวนี้ขี่ได้จำได้ตัวนี้ตัวอะไรไม่รู้ สามขาว ตัวกินพืชนี่แหละคอยาว แต่ผมจะแต่ผมมี add-on ไดโนเสาร์หลายอันเลยนะถามว่าผมเล่นแต่ add-on นี้นะคือมันหนุกนะ ตัวมันเยอะด้วยทุกคน ถ้าตัวมันไม่เยอะผมไม่เล่นหรอก ผมเล่นเพราะตัวมันเยอะเออ แล้วผมจะลองเอา add-on ไดโนเสาร์อื่นมาลองเล่นด้วยเลยแล้วกันนะ ใครอยากได้ก้อนนี้ครับ มีลิงก์นะครับ นี่ครับ แบบแม่งโหลดไม่ทันแล้วเนี่ย อ๋อแบบแม่งโหลดไม่ทันจริงอะ เมื่อผมนับคิวทีเดียวแม่งค้างเลย นี่คือห้องแลบนะครับ เนี่ยกรงสปาว แลกแล้วใช่ไหม แอด อี โอ้โห เนี่ยผมแบบไม่ได้เอาอันนี้ไปนะทุกคน ผมโดนอันนั้นไล่ โอเค โอเคทุกคน นี้น่าจะมีเท่านี้แหละ ใคร ใครชอบนะ อย่าลืมกดไลค์ ชอบไลค์ เออ ชอบกดไลค์ ใช่กดเลิฟนะครับทุกคน กูค้างละ มาดูดีกว่านะ ว่า Minecraft ต่อไปเราจะทำเป็นซีรีส์สร้างสวนสัตว์หรือเราจะสร้างเป็นซีรีส์ ไดโนเสาร์เหมือนเดิมนะ แต่ไม่ใช่ add-on นี้นะ ถ้าต่อไปนะ ผมจะ ผมจะเอา add-on ไดโนเสาร์อื่นมาแล้ว ผมจะไม่เอา add-on ไดโนเสาร์นี้มาแล้ว แต่ถามว่าจะเล่นต่อไหมก็จะเล่นนะ ถ้า ถ้าแบบอยากอ่าน อยากอ่าน add-on นี้นะ ผมก็จะเล่นแล้วผมให้ดูว่าผมมี add-on ไดโนเสาร์กี่อันนะ อ่ะ ออกก่อน รอแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็ไดโนเสาร์ผมมีเยอะนะ แต่มันก็ไม่เยอะสักเท่าไหร่หรอกผมก็ หาอยู่นะตอนนี้ เข้าไปที่ตั้งค่าครับ แล้วกดเข้าไปที่ Resource Pack กดเข้าไปที่ Resource Pack ของฉัน ทุกคนก็ จะเห็นแอคคอนไดโนเสาร์อันนี้แอคคอนไดโนเสาร์ขี่ได้ และอีกอันหนึ่ง อันนี้ก็แอคคอนไดโนเสาร์ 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 อันนี้ก็แอคออนไดโนเสาร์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  แอคออนไดโนเสาร์ แอคออนไดโนเสาร์ แอคออนไดโนเสาร์อาร์ค แอคออนไดโนเสาร์ตรงในทางก็น่าจะมีอีกแหละนี่ไง นี่ผมเล่นไปเมื่อกี้แอคออนไดโนเสาร์นี้ เนี่ยผมบอกแล้วผมมีแอคออนไดโนเสาร์หลายอันอยู่นะ อืม อืม อืมงั้นประมาณนี้แอคออนไดโนเสาร์ของผม มันสุดจัดมาก มันสุดสัดจริงๆสุดจัดจริงๆเออ เออ โอเคทุกคนชอบกดไลค์ใช่กด love นะ ก็อย่าลืมไป เหมือนพูดคุยกับผม ด้วยละกันใครอยากคอมเมนต์อะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิป นี่ เออเจอ ใครอยากได้ใครอยากได้ เกมโปรอันนี้นะ ผมไม่ลิงก์อ่ะผมไม่มีลิงก์ โอเคคลิปนี้บ๊ายบายครับ